โยม ผู้บางคนนี่เรียนสูงจบฮอดปริญญา จบออกมาปึกกะหลาย มื้อนี้อาตมาสิเว้านิทานขำขันยามมื้อแลงสู่ฟัง มีพ่อลูกคู่หนึ่งผู้พ่อนี่จบป.4 ผู้ลูกนี่จบปริญญาเอก ผู้พ่อก็ดีใจว่าลูกชายเจ้าของได้ฮอดใบปริญญา ก็เลยชวนลูกชายนี่ไปออกสังสรรค์เดินป่า ไปกางเต็นท์อยู่เทิงเขา ฮอดตอนเย็นก็พากันจูดไฟเพื่อหุงหาอาหาร เลี้ยงฉลองกัน แล้วก็เข้านอน พอแต่ตกดึกบัดที่นี่ ผู้พ่อก็ปลุกลูกชาย บักหลาบักหลา บักหลาเห็นดาวอยู่เทิงฟ้าบ่พะนะว่า ลูกชายก็เลยตอบว่าเห็นอยู่ครับพ่อ ผู้พ่อก็ถามขึ้นอีก แล้วตัวมีความเห็นว่าจังใด ผู้ลูกชายก็เลยเว้าถึงดวงดาวอยู่เทิงฟ้านี่มันเป็นเรื่องของจักรวาล ถึงผมสิเว้าให้พ่อฟังพ่อก็บ่เข้าใจ ผู้พ่อได้ยินจังสั่นก็ตบบังหูลูกชายอย่างแฮงไปเอียะ บักห่ามึงเอ้ย เสียแฮงที่กูส่งมึงถึงฮอดด็อกเตอร์ มึงบ่สังเกตติ การที่มึงเห็นดาวอยู่เทิงฟ้านี่ เต็นท์ของเฮาถูกลัก